นะครับผมเดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิ้งนะครับเนาะเลขธูปนะครับจุดขอ อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับเจ้าแม่ประดูแดง ครับแม่นมนวลจันทร์กันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นก็จุดไว้นะครับเนาะนะครับจะพาทุกท่านไปเบิ้งนะครับ นะครับก็มีการลงร้อยนะครับเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภกันนะครับ ในการมาถวายน้ำแดงนะครับชุดไทยกันเยอะแยะนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง นะครับเลขธูปกันนะครับผมที่เพิ่นมาจุดขอนะครับในมือนี้ไว้นะครับเนาะนะครับ เป็นศาลอยู่ที่นะครับ หน้าโบสถ์วัดหงส์บ้านซีสแลดนะครับเนาะนะครับ เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ นะครับก็มีคนมา ขอโชคขอลาภกันมากมายนะครับเนาะนะครับนี่เบิ้งนะครับพี่น้อง นะครับ อาจจะเป็นผู้เป็นโชคดีนะครับเนาะ นะครับได้น้ำน้ำแดง ว่าจะเป็น นะครับไก่นะครับมาถวายให้กับเจ้าแม่นะครับ แล้วก็มีชุดไทยนะครับผมที่เพิ่นโชคดี นำมาถวายให้กับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับเนาะเพิ่นจุด ธูปเสี่ยงทายไว้นะครับเนาะว่าเป็นตัวเลขตัวใดนะครับผม นี่เด้อนะครับพี่น้องนะครับตัวเลขนะครับที่เพิ่นจุด ธูปเสี่ยงทายไว้นะครับเนาะเป็น แปดหนึ่งห้านะครับแปดหนึ่งห้านะครับพี่น้องเอาถ้ามักถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับเนาะที่ คุณแม่เพิ่นมาขอโชคนะครับจุดไว้นะครับผมนะครับที่แอดขึ้นไปทำ คลิปดูด้านบนนะครับผมแม่เพิ่นก็มาจุดไปก่อนนะครับเดี๋ยวแอด ก็เลยมาเบิ่งนะครับที่หลังนะครับผมเป็นตัวเลขนะครับเนาะ นะครับธูปเสี่ยงทายนะครับแม่เพิ่นจุดไว้นะครับ แปดหนึ่งห้านะครับผมเอาจับเอาเด้อครับพี่น้องเนาะนะครับจับแยกสองตัวนะครับจับแยกเอานะครับ อาจจะเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ แปดห้าห้าแปดนะครับเนาะจับวิเคราะห์เอานะครับผม ซึ่งกับตัวเลขตัวนี้ก็ตรงกับเลขที่พ่อที่แอดถามสัมภาษณ์เมื่อกี้นะครับเนาะพ่อเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าครับที่เสียไปแล้วนะครับเนาะอายุแปดสิบเอ็ดปีนะครับผมก็ตรงกับเลขธูปนะครับ นี่เด้อครับพี่น้องครับเลขธูปนะครับที่แม่จุดไว้นะครับเนาะแปดหนึ่งห้านะครับผม เอาถ้ามักถ้าชอบตรงใจ กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะหรือว่าตรงใจท่านใดนะครับก็นำไปหยิบจับกับลอตเตอรี่นะครับในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นี่นะครับ จุดธูปเสี่ยงทายนะครับได้อยู่ที่ แม่ตะเคียนทองนะครับแปดหนึ่งห้านะครับผม นี่นะครับผมศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ประดูแดงแม่นมนวลจันทร์นะครับผมนะครับเดินทางมาขอโชคขอลาภนะครับ กับเจ้าแม่ได้เด้อนะครับพี่น้องอยู่ที่ นะครับบ้านศรีสะแลดนะครับ อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าวัดหงส์บ้านศรีสะแลดนะครับพระเจ้าใหญ่วัดหงส์นะครับ นะครับศาลนี้ก็อยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าโบสถ์วัดหงส์บ้านศรีสะแลดนะครับผมอยู่ด้านหน้านะครับเป็นต้นไม้เก่านะครับเนาะต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับต้นไม้เก่าโบราณนะครับอยู่ที่ หน้าโบสถ์วัดหงส์บ้านศรีสะแลดนะครับผม นะครับก็เดินทางมาขอโชคขอลาภได้นะครับเนาะ นะครับผมมาสรุปนะครับเนาะตัวเลขจุดธูปอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ได้ แปดหนึ่งห้านะครับแปดหนึ่งห้า นะครับให้พี่น้องจับสองตัวเด้อนะครับพี่น้องจับสองตัวนะครับ จับเป็นแปดหนึ่ง แปดห้าหนึ่งห้านะครับผมจับเอานะครับ กลับเอาเด้อ นะครับตัวเลขจุดขออยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ได้แปดหนึ่งห้านะครับผมแล้วก็เลขพ่อที่ฝันเห็น ผู้เฒ่านะครับที่เสียไปแล้วนะครับอายุแปดสิบเอ็ดปีนะครับก็ตรงกับเลขธูปนะครับ นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน ได้นำไปพิจารณานะครับผม ครับตัวเลขจุดธูปขอโชคอยู่กับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับอยู่ที่ศาลนะครับหน้าโบสถ์วัดหงส์บ้านศรีสะแลดนะครับ เอาครับตัวเลขตรงใจกับทุกท่านก็นำไปนะครับลงทุนกับสลากกินแบ่งนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นี้นะครับผม ขอให้ท่านโชคดีนะครับมีความสุขร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ครับถูกหวยกันทุกคนทุกคนนะครับผมในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นี้นะครับผมสวัสดีครับ